วันนี้ผมมีหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับที่จะมาอธิบายถึงการลำเลียงน้ำของต้นไม้นะครับการทดลองนี้เนี่ยนะครับใช้สิ่งรอบตัวเรามาอธิบายนะครับผมมีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นซึ่งผมตัดเป็นรูปดาวหกแฉกนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางสักประมาณ4นิ้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพับตรงมุมเนี่ยนะครับเข้ามานะครับ แต่ละมุมอย่างนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะวางกระดาษนี้ลงบนชามที่มีน้ำอยู่แต่คราวนี้เนี่ยผมจะเติมสีลงในน้ำนิดหนึ่งเพื่อจะให้เห็นสีแล้วก็น้ำเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับผมใช้สีเขียวนะครับ โอเค แล้วก็เราก็กวนนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมวาง กระดาษแผ่นนี้นะครับ ลงในน้ำ อย่ากระพริบตานะครับดูให้ดีนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ กระดาษนี้ก็จะคลี่แล้วก็บานออกเห็นไหมครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นการลำเลียงน้ำจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะครับคราวนี้ผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแสดงนะครับให้เห็นว่าเราสามารถที่จะแสดงตรงนี้ได้อย่างไรผมมี ไม้จิ้มฟันผมมีไม้จิ้มฟันอยู่ประมาณ7ก้านนี้นะครับผมจะต้องหักไม้จิ้มฟันแต่ละก้านนี้นะครับตรงกลาง นะครับโอเค ผมมีไม้จิ้มฟันอยู่7ก้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเรียงกันเป็นรูป ดวงดาวนะครับ เราก็มาวางให้ไม้จิ้มฟัน วางเป็นรูป แฉกนี้นะครับ คราวนี้วิธีนะครับดูนะครับเอาปลายที่งอเนี่ยมาชนกัน ดูนะครับถ้าเกิดว่าผม เอาที่ดูดน้ำนี่นะครับ หยดน้ำ ตรงนี้เห็นไหมครับ น้ำเนี่ยนะครับจะค่อยๆซึมผ่านไม้จิ้มฟันนะครับจากตรงที่ส่วนที่งอนี้นะครับไปสู่ ส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าเราวางไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มบานออกเป็นคล้ายๆดอกไม้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้อง ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันบานออกเป็นดอกไม้นะครับการทดลองนี้ไม่ยากเลยนะครับน้องๆสามารถที่จะไปทำการทดลองอย่างนี้เองได้ที่บ้านนะครับลองทำดูสิครับ เหตุที่ดอกไม้กระดาษและก็ไม้จิ้มฟันดาวนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นั้นเป็นเพราะน้ำค่อยๆซึมเข้าไปในเยื่อกระดาษหรือเยื่อไม้จนกระทั่งเกิดการอิ่มตัวจนไม่สามารถซึมเข้าไปได้อีกซึ่งเป็นหลักของการลำเลียงน้ำของต้นไม้ไงล่ะครับ หลักการนี้เป็นหลักการที่ธรรมชาติใช้ในการลำเลียงน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ไงล่ะครับ